พี่น้อง คันนี้ครับ จมมิดจิลีเลยครับ อยู่ไหมครับนี่ คันถัดกันมาครับพี่น้อง ปากร่องน้ำไหลเหมือนกันครับ โอ้ เยอะแล้วครับผม สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง วันนี้ก็ยังพบกับผมไฉไลสายลุยเช่นเคยครับผม วันนี้พามาใส่เบ็ดคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่าใส่เสร็จแล้วครับ ไม่ได้เปิดให้ดูหมายแต่หัววันครับ เพราะว่ามามืดครับ มาถึงหมายก็มืดแล้ว มัวแต่วิ่งหาหมายครับพี่น้อง หมายที่มามองไว้ก็น้ำแห้งหมด มาถึงหมายนี่ก็มืดตึบครับ ก็เลยมาถึงก็รีบใส่ เราจะลองเดินดูกลับจักรอบครับพี่น้อง เหยื่อฮวกเหมือนเดิมครับวันนี้ ฮวกเหลือจากเมื่อคลิปที่แล้วครับ เสียดายเหยื่อครับ เลยวิ่งมาหาบ่อนใส่ให้เหยื่อหมด อุตส่าห์วิ่งไปซื้อมาตั้งไกล อ่ะ แล้วยังไงก็ค่อยมาพบกันรอบมาดูมายามนะครับผม ว่าจะมีความหมานมีแต้มมีตั๋วไหมครับวันนี้ สวัสดียามค่ำคืนครับพี่น้อง พามาดูเบ็ดสักรอบครับผม ก็ดูมาได้หลายคันแล้วครับพี่น้อง เห็นคันนี้มีอาการครับผม โอ้ อะไรมากัดมันขีบแหว่งหมดพี่น้อง โดนอะไรแทะก็ไม่รู้ครับ อ่ะ แต้มแรกมาแล้วครับผม ดูโดนตัวอะไรแทะครับ ปูหรือเปล่า มันรอยก้ามปูเลย เอา เราขออนุญาตเก็บครับผม แต้มแรก รอบแรกมาแล้วครับผม ครับพี่น้อง คันนี้ครับผม ปากร่องน้ำครับ สียุบยุบยุบครับ โอ้ ใส่สวยอยู่พี่น้อง ใส่สวยอยู่ครับผม ไม้หนึ่งแต้มนะครับ อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับผม ครับพี่น้อง ดูมาได้ตั้งหลายคันครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม แต้มที่สามครับ ปลากินหางครับวันนี้ หมายนี่ นี่เหยื่อเหลือครับผม เอา ขออนุญาตเก็บครับผม ครับผม นี่เราก็เดินทางมาถึงเบ็ดคู่สุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ คันสุดท้ายครับผม นี่เชือกมัดอยู่นี่ครับ ตัวปลาพี่น้อง ติดคันสุดท้ายพอดีครับผม รุ่นตำน้ำพริกครับตัวนี้ วันนี้ปลากินหางพี่น้อง ก็คงจะดูแค่รอบเดียวนี่แหละครับ เพราะว่าในพักผ่อนมาหน่อยมาสองคืนครับ นี่ในถุงนี่สามแต้มครับพี่น้อง อันนี้แต้มหนึ่งเป็นสี่แต้มครับ รอบนี้ ค่ำคืนนี้ครับผม ยังไงก็เอาไว้พบกันรอบเช้าอีกหนึ่งรอบนะครับพี่น้อง รอบนี้ขอตัวเข้าบ้านพักผ่อนแล้วครับผม คืนนี้ก็หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับผม พบกันใหม่รอบเช้าครับ สี่แต้ม ใส่ตำน้ำพริกครับผม สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง พามากูเบ็ดครับผม กูมาได้สองคันนะครับ คันที่สามครับ โอ้ ปลาหมออีกแล้ว ปลาหมอซีพีแล้วครับ หมอยักษ์ครับผม เราขออนุญาตเก็บครับ แต้มแรกยามเช้าครับผม ครับพี่น้อง เนี่ยกูมาได้หลายคันพอสมควรแล้วครับ เจอแต่ปลาหมอครับ สองสามตัวแล้ว คันนี้ครับ เชิงซีมีดึงๆ ครับผม มาแล้วครับ ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาค่อแต้มแรกของเช้านี่ครับผม ใส่ต้มปลาครับ ครับพี่น้อง มาดูคู่ข้างหน้านี่ครับ โอ้ ปลาลำพองนี่แล้วพี่น้อง ใส่สวยแล้วครับผม โอ้ ลำพองใหญ่แล้วครับ เบ็ดฟันหมดเลย เชือกหยูดหมด ใส่สวยครับปลาลำพองตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เอาครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ยุบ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 ครับ ปลาอะไรครับ โอ้ ช่อนใส่สวยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว พันยาครับ ยาครับผม นี่ครับ มาขึ้นมาแล้วครับ ครับ ติดคู่แล้วครับผม แพ็คคู่แล้วครับ เอา แล้วขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้อง คันนี้ครับ จมมิดจิลีเลยครับ อยู่ไหมครับนี่ โอ้ อยู่ครับ แต่ว่าตุยครับผม ลูกใหญ่ครับ นี่ครับ พันยาขึ้นหายใจไม่ได้ครับ โอ้ ตัวสวยสุดเลยพี่น้อง แต่ว่าเรียบร้อยดีครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม คันถัดกันมาครับพี่น้อง ปากร่องน้ำไหลเหมือนกันครับ โอ้ เยอะแล้วครับผม ของใหญ่ใส่สวยครับวันนี้ นึกว่าจะไม่เจอไซส์นี้ซะแล้ว มาแล้วครับผม ไซส์ใหญ่ๆ งามๆ มีมาเห็นอยู่แล้วครับผม ขออนุญาตเก็บครับ คันนี้มันเป็นสีเปียกพี่น้อง ปลาอะไรครับ เออ หมออีกแล้ว หมอใหญ่ใส่สวยแล้วครับผม อู้ หมอตัวนี้พี่น้อง อ้วนตับเลยครับผม ใหญ่เลยครับ ครับ 3 นิ้วผมเต็มๆ เลยครับ ผมมันเห็นคันข้างหน้ามีอาการพี่น้อง โอ้ หมออีกแล้วครับผม หมอแพ็คคู่ครับ แต่ว่าตัวใหญ่ดีเลยนะ ปลาหมอไม้นี่ หมอซีพีครับผม ปลาหมอซีพี แต่ว่าตัวน้อยกว่าตัวนี้หน่อยครับผม อ่ะ ขออนุญาตเก็บผม หมอเหงาครับ ตัวงามๆ ปะนี่ คันนี้สีโค้งๆ พี่น้อง อยู่ไหมครับ โอ้ ไม่อยู่ครับผม ดึงเขาข้างหน้าไม่ค่อยอยู่ครับ ตะขออยู่ดีมัน ผมเคยเห็นแต่ตะของ่าง ดึงเขาข้างหน้านี่ ยังไม่ง้างครับผม เอา เป็ดก็ใกล้จะหมดแล้วแหละครับพี่น้อง หมานแต่ปลาหมอครับวันนี้ แต่ปลาหมอมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับ ครับพี่น้อง นี่เราก็กู้เบ็ดของเราเสร็จแล้วครับผม ผลงานเรานี่ครับ ดุกใหญ่ๆ ครับ ลำพองกับตัวใหญ่หนึ่งตัวครับผม แล้วก็ช่อนไซส์งามๆ คันตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวไซส์ตัวปลาสองแต้มครับ นอกนั้นก็ปลาหมอล้วนๆ ครับผม โอ้ แต่ว่ารวมๆ แล้วก็น้ำหนักอยู่ครับ ได้น้ำหนักอยู่ครับ อ่ะ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง รอบเช้า หมานปลาหมอใหญ่ครับ ปลาดุกปลาช่อนได้อย่างละแต้ม โอ้ ปลาช่อนใหญ่ได้ตัวแต้มหนึ่ง ปลาดุกใหญ่แต้มหนึ่งครับ แต่ปลาช่อนน้อยๆ นะก็ได้สองสามตัวครับ นอกนั้นก็ปลาหมอใหญ่ๆ ครับ อ่ะ คลิปนี้ก็มีความหมานให้รับชมเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เราก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับ แต่ว่าดักเบ็ดก็คงจะพักไว้ก่อนแล้วครับ ไม่มีที่ดักแล้วครับ อีกอย่างก็เข้าเวรกลางคืนแล้ว มีเวลามาใส่แล้วครับ น้ำก็แห้งหมดแล้วล่ะพี่น้อง เหลืออยู่แต่หมายในลึกนี่นะครับ แต่ว่าถ้าว่างๆ ช่วงเช้าก็จะลองไปหาเข้าป่าหาดูเห็ดหน่อยครับพี่น้อง เห็นเขตอื่นเขาเห็ดงอกครับ ไม่รู้บ้านผมงอกหรือยัง ไม่ได้เข้าป่าไปดูสักทีครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เช่นเคยครับ เราก็ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ ยังไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาครับผม สวัสดีครับ